นี่นะครับ ทางโรงกลึงช่างทิพย์นะครับ ก็จะมาแนะนำเทคนิคนะครับ การ ขึ้นข้อเหวี่ยงขึ้นแขนข้อเหวี่ยงนะครับสำหรับ 125 นะครับชัก 7 นะครับ ลูก 70 ลูกถึงลูก 74 นะครับ ว่าทางโรงกลึงได้ทำการต่อแขนใหม่นะครับ นี่ข้างจานไฟนะครับ ก็อันนี้ก็ กำลังทำข้างคลัตช์อยู่นะครับ ก็เป็นขั้นตอน เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทางโรงกลึงของเรานะครับ เลือกสรร เหล็กดีๆนะครับ มาทำให้นะครับ เพื่อการแข่งขันนะครับ อันนี้ทำสำหรับไซเคิลโดยตรงนะครับ เหมาะสำหรับลูก 70 ถึงลูก 74 นะครับ ก็เราไปดูวิธีการขึ้นแขนนะครับ ว่าทำไมราคาถึงได้ แพงถึง 7,500 ถึง 8,000 นะครับ เพราะว่าเรา ก็ ใส่ใจนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ แล้วก็ เน้นให้มีกำลังเครื่องยนต์ที่มั่นคงขึ้นนะครับ นี่เป็นขั้นตอนการทำนะครับ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าต้องใช้ระยะเวลานะครับ อันนี้ขึ้นแขนแล้วนะครับ พอขึ้นแขนแล้วเดี๋ยวผมจะมาหุ้มนะครับ หุ้มแล้วก็ทำการยืดนะครับ หุ้ม ความโตนะครับ อันนี้ เป็นวิธีการขึ้นแขนอยู่นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าจองแล้วนะครับ2ตัวนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้นะครับ ก็ทางโรงกลึงช่างทิพย์สามย่านแกลงนะครับ ใครก็สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเอาไปลงใน YouTube นะครับ สำหรับช่อง ทิพวัฒน์นะครับ โรงกลึงช่างทิพย์สามย่านแกลงครับ อันนี้ก็ขั้นตอนการทำนะครับ นี้ก็ใส่ใจกันทุกอย่างครับ น้ำหนักลูกปืนข้างข้อนะครับ เราก็จะไว้อย่างดีนะครับ ก็ ทำ อันนี้นะครับ ที่ทำอยู่เนี่ยครับ การที่ทางโรงกลึงทำนะครับ มันเพื่อ การแข่งขันโดยตรงนะครับว่านี่ขนาดรถเดิมๆนะครับ ลูก 64 นะครับ ยังขาดนะครับ มีให้เห็นนะครับ บางคนว่าทำไมถึงบอกว่าแพงนะครับ แต่ฟาร์มที่คุ้มนะครับ การที่จะต้องขาดมาแบบนี้นะครับ จะทำให้เรารื้อเครื่องยนต์หลายรอบนะครับ มันเสียเวลานะครับ แล้วอย่างหนึ่ง ถ้าขาดวาล์วก็คดลูกก็พังนะครับ มันก็เลยทำให้ เสียเวลานะครับ ทางโรงกลึงก็เลยคิดค้นสิ่งนี้มานะครับ เพื่อ ทำการแข่งขันโดยตรงนะครับ นี้ แนะเทคนิคพอประมาณนะครับ ติดตามขั้นตอนในการ ที่จะทำเสร็จนะครับ เราจะลงให้ดูอีกหนนึงนะครับ